โอ้โห เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง หอม สวัสดีครับ พบกับผม นัทอีกแล้ว Channel นะครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูต้มกบครับ มาครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มยำกบใส่พริกลาบแบบภาคเหนือเนาะ แซ่บๆ ครับ ฮ้อนๆ แซ่บๆ เนี่ย กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขวัญออกหุยๆ พ่อแม่พี่น้อง ต้มเอง เฮ็ดเอง แซ่บเองครับผม มาครับ แซ่บๆ นำกันกับแจ่วครับผม โอ้โห เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง หอม กบกำลังพอดีกินครับ จ้ำแจ่วกับน้ำพริกครับ น้ำพริก พริกจี่ สีเขียวเป็นกระดูกอะ กระดูกออกแข็งนะครับ <laughs> สดน้ำหอมๆ เลยครับ ผมก็มาอยู่เชียงใหม่ ก็หาเคยกินครับ ผมหาเคยกินตอนมาอยู่เชียงใหม่เนาะ ไปกินแล้วอ้ายเพิ่นให้กิน เอ้า คือแซ่บแท้นะครับ ก็เลยไปขอสูตรเพิ่นมาให้กินเองนะครับ ต้มยำกบว่าซั่น หอมๆ เลยครับ เพิ่นก็ให้สูตรมา หอมพริกลาบเลยครับ กรรมวิธีก็ขั้นตอนก็หลายอย่างนะครับ แล้วสิเฮ็ดลงไว้ครับผม เฮ็ดลงไว้คลิปก่อนหน้านี้เนาะ <coughs> สิมีคลิปเฮ็ด เผ็ดบ่พอก็จ้ำแจ่วครับ หัวครับผม คุยกับแจ่วครับ หอมพอดี แจ่วครับ คุยแจ่วครับ น่องกบ นั่น เดี๋ยว คันบ่คากระดูกนี่เบิดแล้วครับเนาะ <laughs> กบหนุ่มห้าหกตัวครับ กบกำลังหนุ่มๆ ตับ ระมัดระวังกระดูกหมดนะครับผม ย้านปักคอ กระดูก เคี้ยวบ่ได้คือเขาครับ มันแข็งอันนั้นนะ ถ้าเขาเคี้ยวกันได้ซะได้เนาะ <laughs> บางคนพวกก็แห้งเคี้ยว กวบ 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 กวบเลย แจ่วกับผัก แซ่บขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอิ่มแล้วครับ บัดนี้ อิ่มแล้ว ต้มยำกบเนาะ ต้มยำกบ คล้ายๆ ซั่วกบนั่นแหละครับ บ้านเฮา บ้านอีสานก็เอิ้นซั่วกบเนาะ ต้มยำกบครับ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ชหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตกัน โอ้ย ซื้ออินเทอร์เน็ตก็มีเนาะ ต้มยำกบใส่พริกลาบเหนือนะครับผม แซ่บดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ